สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการใช้น้ำหมักจุลินทรีย์ของผมนะครับ น้ำประมาณใส่น้ำประมาณ เจ็ดลิตรครับ แล้วก็ การใช้น้ำหมักจุลินทรีย์ก็ สามร้อยมิลลิลิตรครับ วันนี้ผมตั้งใจจะใช้กับกุหลาบแล้วก็ผักที่ปลูกไว้เนาะ ประโยชน์ของน้ำหมักจุลินทรีย์ก็คือ เพิ่มไนโตรเจนในดินแล้วก็ทำให้ดิน มีความร่วนซุยเนาะ ใส่หมดนี้แล้วครับ จากนั้นก็คน การใส่ก็ จะใส่ที่โคนต้นครับ ต่อหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการใช้น้ำหมักจุลินทรีย์ของผมครับ ปรับใช้กันดูเนาะ โอเคครับสวัสดีครับ